แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำไปจ้ะไปจ้ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ เฮ้ น้ำยาวไปนะ
ที่สุด
ไป ฉันไป
แม่แม่
พี่หนุ่ย
แม่ช่วยดูสภาพผมตัวเองด้วยตอนนี้
ตอนแรกนี่
แม่เต้นไม่ห่วงลุกเลยอะ
เฮ้ย
แม่เหมือนวันนี้พี่เกลือยังทักอยู่เลยว่าแม่เหมือนน้องเมทัลมาก
ฮะ เออไร เฮ้ย เมทัลไปไหนแล้วอ่ะน้องเมทัลอ่ะ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเมทัลมาแล้วเออเฮ้ยสวัสดีเมทัลเนี่ยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เออเฮ้ยเมทัลไปไหน
ไม่ว่า
ฉันชอบนะพิธีกรรายการนี้เขาดูไปด้วยกันดีมาก
คือ
จริง
แก้มไม่มีใครห้ามใคร
นี่
อะอะ
จริง
เฮ้ย
อากงกามาไม่มีใครห้ามกัน
อันนี้มันสนุกไง มันเลยสนุกค่ะ
อุ้ยแก้มแก้มร้องลูกทุ่งแบบแบบ
อ่า เฮ้ยเอิง
ใช่
เฮ้ยคุณมาจากสายลูกทุ่งมาก่อนเนี่ยประกวดตอนประกวดใช่
ใช่ใช่ตั้งแต่เด็ก
ฮะ
ไหม
ตั้งแต่เด็กแก้มประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อ๋อก็เลยอันนี้ก็เลยเข้าทางเราเลย
เอ อ
ก็คือเราชอบอยู่แล้วแล้วพอเป็นเพลงหมอลำแล้วมันก็มันไงแม่ดูเหนื่อย
โทษนะ ไม่แม่เหนื่อยพอแล้วแม่ก็เสียทรงมากคือแม่นะฮะเนี่ย
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากบอกเลย
ใช่เป็นเพลงที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อสนุกทุกครั้งเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เรียกพลังเรียกทุกๆคนออกมาเต้นได้
อืมใช่
อืม
ใช่
ใช่แต่เพลงบทเพลงของแก้มเนี่ยเคยช่วยชีวิตคนมาแล้วด้วย
จริงป่ะเพราะอะไรอ่ะยังไงเพลงอะไรลูก
คือ เพลงมหันตภัยค่ะ
เพลงมหันตภัย
ใช่
ชื่อดูไม่น่าช่วยชีวิตคนได้เลยนะคือยังไง
หนูก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกที่หนูทราบ
เพราะอะไรทำไมถึงช่วยชีวิตคนได้ลูก
คือด้วยความที่มีพี่ๆแฟนเพลงอะค่ะ
ครับ
ช่วงหนึ่งเหมือนเขาต้องรักษาตัว
อือฮึ
ฮะ
แล้วก็ คนที่อยู่ข้างๆเขาก็เลยเปิดเพลงแก้มให้ฟังแล้วเขาเหมือนฟังแล้วเขารู้สึกเขาได้รับกำลัง
เออ
พลังบางอย่าง
ใจและเนื้อหาของเพลงนี้มันไปเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ข้างๆเขา
ครับ
ว่าคนคนที่อยู่ข้างๆเขาคือคนที่ดูแลเขามาตลอดแล้วเขาจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้
โอ
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกดีใจมากที่เพลงของเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้
้
ใช่
ให้หลายๆคนหรือว่าคนที่เขาฟังแล้ว
อือฮึ
มัน มีพลังกลับมาใช้ชีวิตต่อไป
คือไม่ใช่แค่ให้ความบันเทิง
ใช่ค่ะ
แต่ยังเป็นเพลงที่สามารถที่จะให้แรงบันดาลใจให้พลังใจ
ใช่ค่ะ
กับคุณผู้ฟังด้วย
ใช่
อ๋
อืม
ค่ะถึงแม้ว่าเพลงนี้มันจะเศร้ามากแต่มันเหมือนเป็นคติสอนใจบางอย่างในเนื้อหาของ
อ
อ่าฮะ
เพลง แกไม่รู้แต่ละคนจะแปลสารไม่เหมือนกันอยู่แล้วในการฟังคนฟังแต่ละคนเขาก็จะ
จ้ะ
มีความรู้สึกแตกต่างกันไปตัวเราตอนร้องก็แตกต่างในทุกช่วงของชีวิตเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วเพลงเนี้ยเพิ่มพลังให้กับแก้มด้วยไหม
ใช่ค่ะทุกเพลง
อืม
จริงเหรอ
ทุกเพลงที่เรามีโอกาสได้ร้อง
อือฮึ
ฮะ
แล้วมันมันเหมือนกับเวลาเราดูตัวเองย้อนกลับไปตั้งแต่ประกวดอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าบางเพลงเราดูแล้วเรารู้สึกว่า
ฮะ
เฮ้ย ภูมิใจอะ
อืม
อืม
ต้องขอบคุณนะที่ กล้าลุกขึ้นมาออกทำตามความฝันตัวเอง
เออ
มันดูแล้วมันมีพลังต่อไปในการที่จะร้องเพลง ว่าจุดจุดที่เราเริ่มมาจนถึงทุกๆวันนี้เนี่ยเรายังสานต่อมันอยู่
เออ ครับ
เรายังมีคนที่เขายังอยากฟังเพลงจากเราอยู่
อืม สานต่อเถอะ
เอออย่าห้ามหยุดร้องเด็ดขาดคนนี้ต้องร้องเพ่ลงต่อไปเรื่อย
ใช
ยินดีค่ะจ้างได้
ๆนะฮะ
เห็นบอกว่าเพลงมหันตภัยอ่ะ
แต่เพลงมหันตภัยเออ
มีอยู่งานหนึ่งจ้างแต่แก้วบอกขอไม่ร้องได้ไหมทำไมอ่ะไหนเราเป็นคนของ่ายนะขอเพลงอะไรเราก็ร้อง
ใช่เราร้องหมดแต่อันเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
งานแต่งแม่
ฮะ
จริงจร
เดี๋ยว
นี่คือการเดินทางสู่อันตราย
ิง อืม
สู่มหันตภัยเลวร้ายเออว่ะ
เรา เราเกรงใจ
ไม่ได้
ไม่แล้วทำไมเขามาขอเพลงมหันตภัยในงานแต่งอ่ะ
ค่ะ คือเหมือนทางเจ้าสาวนะคะเขาเขาชอบเขาชอบเพลงเรามากเขาชอบเพลงนี้มาก
จ้ะ อ่ะฮะ จ้ะจ้ะ
เหรอ
แล้วเขาตั้งใจเลยถ้าเขาแต่งงานเขาจะจ้างเรามาแล้วร้องเพลงนี้
ฮะ
แต่เราอะเราเกรงใจเราบอกว่า
เออ
คือหนูพี่พี่ดีใจมากที่หนูชอบเพลงพี่แล้วก็ใ
จ้ะ
เออ
ห้พี่มาร้องเพลงในงานแต่งอัน
ค่ะ
เออ
นี้เราพูดก่อนที่จะร้องนะ
เออ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ขออนุญาต คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจ
ใช่
พี่อาจจะเป็นที่
โดยโดยเฉพาะ
คนก็จะงง
โดยเฉพาะพ่อแม่บ่าวสาว
อะไรอย่างเงี้ย ที่สุดญาติญาติอาจจะงงเธออะไร
นะ ไม่ลองลองนึกถึงจินตนาการสมมติเราพูดอ่านี่
อ่ะนี่ลอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่เจ้าบ่าวสาวเจ้าสาวเจ้าบ่าวสาวกำลังตัดเค้กกำลังตัดเค้ก
อ๋อ ต้องเดินเดินไปตัดเค้ก
เออเดินตัดเค้กอ่ะอ่ะเจ้าบ่าวสาวเดินอ่ะนักร้องมา
อ๋ออ๋อแต่เค้กแต่เค้ก
แกเปิดไป
จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไงอยู่ไปยังไงเมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยเลวร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ ไปเพื่อใคร
เป็นไงล่ะ
ไม่อยู่หรอก
เป็นไง
โอ้
เราก็เลย
มันไม่ไหวหรอก
เออมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
แต่ไม่เข้าใจว่าด้วยความที่
ไม่ได้ แต่เข้าใจ
ถ้าคิดว่ามันเป็นเพลงเพื่อเพราะๆก็ได้แต่อย่าไปแบ่บโอ้โหพออินความหมายว่า
ใช ไม่ได้
ดีเหรอวันนี้
เออ
ไม่แต่เราก็ร้องให้เขาฟังแบบสดๆ
อ๋อเพราะ
ลองไหม
แต่ว่าไม่แต่ไม่ได้ร้องเบอร์นี้นะคะไม่ได้แบบ
ว่าเรา
อ๋อ
เลวร้ายขนาดนั้น
อ๋อแต่เพราะว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แก้มได้แสดงพลังไง
ใช่ใช่ค่ะแล้วแล้วเขาชอบ
ใช่ไหมเขาก็เลยชอบ
และ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นโอกาสพิเศษที่เขาจะได้เจอเรา
ใช่แล้วเป็นวันสำคัญของเขา
และเขาก็อยากจะได้ฟังเพลงที่เขาชื่น
เนอะ
ใช
ชอบจากคุณจ่ริงๆถึงแม้ว่าความหมายมันจะไม่ได้ในงานแต่งก็ตามนะ
ใช่ใช่แต่เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นร้องเพลงความหมายดีๆให้เขาค่ะ
เอ
อืม
อพี่สังเกตหลายครั้งและแก้มจะเป็นคนที่แบบมักจะชอบที่จะได้รับโอกาสในการร้องเพลงเพื่อใครแบบในช่วงเวลาพิเศษ
ใช่ใช่
อย่างแก้มเคยขอโดนแฟนคลับเวลาเดินไปตามท้องถนนต่างๆเนี่ยเคยมีไหมแบบร้องร้องให้ฟังหน่อย
แบบกำลังซื้อลูกชิ้นปิ้งอยู่อ่ะ
มีค่ะ
แล้วร้องไหม
เฮ้ย
ร้อง
เฮ้ย
แล้วทำไมจะต้องไม่ร้องล่ะเอาอืมเอาง่ายๆเอาง่ายๆเนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็คือมีที่ตึกแกรมมี่อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จ้ะ
น้องตรวจเอ
เออ
ที เค ก็ขอให้พี่แก้มร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก
น้องตรวจเอ ที เค
ใช่
ในในขณะที่แบบกำลังแย่นะพี่แก้มขอสักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
เออ
แล้วยังไง
จะมีชีวิตต่อไป อินด้วย ขวานเลย
อ๋อแล้วเราก็ร้อง
ไอ้ช่วงไอ้ช่วงเนี้ยมหันตภัย
ไม่
เฮ้ยเร็วละ
เลวร้า ย
แม่เราก็ตรวจให้เสร็จก่อนไหม
อ๋อ อ๋อน้องตรวจเอทีเคเอ็นดู
เออเป็นนักร้องที่ เป็นนักร้องที่น่ารักมากแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะมอบบทเพลงเพราะๆให้กับพวกเรา
น่ารัก คือนุ้ยว่าแก้มถึงขั้นที่แบบเสียงของเธอเป็นหนึ่งเครื่องดนตรีอะ
เออ
ที่ทำให้เราแบบมีความสุขได้อย่างเงี้ย
ฉะนั้นก็ถ้าเกิดเจอน้องแก้มก็สามารถเข้าไปทักทายนะไปขอเพลงได้
ทักทายได้
ทักทายได
ไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้ฟังแก้มวิชญานีมาร้องเพลงแบบข้างๆคุณเลยก็ได้นะโอ้ยวันนี้ขอบคุณมากนะน้องที่มา
้ โอ้โห
ขอบคุณเหมือนกันนะคะดีใจมาก
พูดคุยกันนะขอบคุณน้องแก้มนะคร
ขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่ะ คุณชมพู่กระต่
พี่ชมพู่กัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ายสวัสดี
บ่าย
สวัสดีค่ะ
เธอผันตัวเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
โอ้โห
ก็ต้องแบบโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ไง น้องกักตัวแปดรอบแล้วนะ คุณ พอเราอยู่บ้านบ่อยๆเข้านานๆเข้าเอ้ยเงินเราเริ่มร่อยหรอ
มันไม่ได้แล้ว
เออ
มันก็เลยต้องหาหนูว่าอยากหาอะไรสำรองจากอาชีพนักแสดงอยู่แล้วให้แบบว่ามีเงินเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องเขาเรียกไม่ไม่ต้องมาเหนื่อย
เป็น passive
อ่
เออเป็น
income
passive income ถูกต้องหนูก็ทำไว้เพื่อเป็นธุรกิจของลูกใน
า
อ๋
อนาคตด้วยแหละ
อ่า
ก็คือเราเราก็ควรจะต้องมีอะไรสักอย่างที่บอกเป็น
อ
passive income อะค่ะให้เราแบบวันนี้อยากไปทักพักผ่อนไปเที่ยวแต่ว่าเงินก็ยังเข้ามา
อ่า
อืม
ใช
อยู่ประมาณนั้น
่ ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวซึ่งเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบอย่างนี้เหรอฮะสำเร็จรูป
ใช่ชื่อว่าเตี๋ยวคนชนค่ะมีสองสูตรมีเรือเข้มข้นแล้วก็มีเย็นตาโฟต้มยำเดี๋ยวพูดพูดไปทำไปให้เลยก็
ต้มยำ
ซึ่งโทษนะที่เชิญมาไม่ใช่เลยนะเพราะล่ำลือกันทั่ววงการ
แล้วกัน
จริง
บันเทิงมากเลยว่าอร่อย
เฮ้ย
นี่วันนั้นตามวลาบอกว่าแม่ แม่ก๋วยเตี๋ยวพี่ชมพู่อร่อยจริงๆ
ไม่
เหรอ
คือไม่ได้ว่าจะอวยนะ
อร่อย ไม่อร่อยให้ถีบเลยจริงๆ
อ้าวไม่อร่อย
อย่าเพิ่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องชิมก่อน
นั่งก่อน
เราชิมก่อนไม่ใช่ว่าเออเราอยากจะถีบน้องไม่ได้
อ๋อเหรอ <laughs> อยากสนุกอยากสนุก
ต้องบอกอย่างนี้ในซองของเราเนี่ยนะคะหนูก็จะมีตัวหลักๆเลยก็คือจะมีตัวอ่ะพริก
เส้น
เครื่องปรุง
พริกพริก
เครื่องปรุง
อะไรไป
พริกเนี่ยคั่วเองเผ็ดมากกระเทียมเจียวก็คั่วเองค่ะมีผงซุปแล้วก็มีตัวน้ำซอส
จ้ะ จ้ะ อ่ะฮะ
อ่
โอเค
ในเย็นตาโฟก็จะเป็นอย่างนี้เหมือน
า
นี่ไง
กันค่ะใช่แล้วมันเป็นสูตรดูดีชลบุรีอ่ะพี่เกลือพี่
นี่เหมือนกัน
อ่า
นุ้ย
ไม่แล้วทำไมอะไรเลยคนก็แบบว่าเฮ้ยดูดีชลบุรีเนี่ยเขาเป็นเจ้าดังเด้อ
ใช่เขามีมาสามสิบปีแล้วอ่ะ
แล้ว
แล้วเขาไม่ยอมทำให้สูตรคุณมาได้ไงอ่ะ
ไปยังไงมายังไงเออ
คืออยากทำอะไรที่มันแบบว่าอร่อยจริงๆแล้วเสิร์ฟถึงบ้านแล้วหนูเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า อ่า
อ่า
ตั้งแต่รุ่นคุณแม่แล้วพอวันนึงรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจก็เลยโทรไปคุยกับรุ่นลูก
เฮ้ย
บอกน้องนุ่นเรามาทำแบบดูดีเสิร์ฟถึงบ้านกันไหมเอาแบบ
ที่แบบ
ที่มันอร่อยเหมือนกินที่ร้านอ่ะ
เพราะว่าช่วงโควิดไง ช่วงโควิดอ่ะใครมา
แล้วเขาก็ยอมทำกับคุณเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มากินไม่ได้ไงเฮ้ย
ใช่แล้วบอกเอ้ยเชื่อมือหนูหนูรู้สึกเหมือนธรรมะจัดสรรพูดคุยกันแล้วแบบถูกคอมากอ่ะ
เออ
ก็เลยทำร่วมกัน เขาก็จะเป็นฝ่ายผลิตทำโรงโรงงานแล้วก็ช่วยกันลงทุนลงแรงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็มีหน้าที่ช่วยกัน พี อาร์ แพ็กเกจของชมพู่เนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบด้วยจะเป็นแบบซองทึบจะเก็บได้ประมาณหนึ่งปีนี่เก็บได้หกเดือน
ฮะ อ่ะ
อ๋
ไฮโซขึ้น
อาไฮโซขึ้นจะมีอย.และฮาลาล
อ
โอ
โอเค
เรียบร้อยทีนี้แหละถ้าเราอยู่บ้านอ่ะก็คือหนูว่าเอาแพ็กเกจพวกนี้มาเพิ่มเติมก็คือใครอยากใส่ลูกชิ้นปลาอยากใส่หมึกอยากใส่หมูอยากใส่ผักอะไร
้
ก็ตามหา
เพิ่มเติม
อันนี้ก็คือแล้วแต่กิเลสคนเลย
ตามหาแถวบ้าน
แล้วแต่แล้วแต่หนูว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนไทยนะแล้วมันก็เป็นความสะดวกสบายและที่สำคัญน่ะห่อละสามสิบห้าบาท
นะฮะ มันก็ง่ายๆ
สามห่อร้อยอ่ะพี่นุ้ยมัน
ผ่านง่ายๆ
ไม่แพงเลยอ่ะ
แบบว่า ใช่
ไม่แล้วชมพู่อันเนี้ยสูตรของเราอ่ะใช้เวลานานไหมในการที่จะทำให้แบบเป็นเป็นแบบว่า
อร่อยขนาดนี้ใช่ไหม
เออ
คือหนูว่านั่งนั่งทำนั่งชิมกันอะอยู่ที่ประมาณเกือบปีเหมือนกันนะกว่าจะได้สูตรออกมาคือสัดส่วนซอสต้องประมาณไหนความเข้มข้นต้องอยู่ระดับไหนใส่น้ำปริมาณนี้เราควรจะเป็นรสชาติแบบไหนมันมันต้องแบบกว่าจะลงตัวออกมาค่ะ
อ๋อ โอ
ใช
อ๋อ่นี่ไงเขามีบอกปริมาณน้ำเลยสองร้อยห้าสิบถึงสาม
้
ใช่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 
ร้อย มิลลิลิตร ใส่เครื่องปรุงและเนื้อสัตว์แล้วก็ค่อยใส่เส้น
ใช่ใช่เนี่ยทำอยู่บ้านนะถ้ามีหม้อชาบงชาบูก็ทำอย่างนี้
เออ
เนอะหรือว่าเวลาเราบางทีเราอยากแบบว่าเรากินกับครอบครัว
เลยเลย ใช่ใช่ใช่หนูจัดจัดปาร์ตี้กันบ่อยมากเลย
นี่ใส่อะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะ
กิน
พริกเผ็ดไหม
พริกพริก
ใจใจใจเย็นๆ
คะ
ไม่ไม่มากไม่มาก
ไม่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  เราคั่วเองด้วยเหรอพี่
ใช่พริกคั่วเองค่ะ
นะ
ผู้ชายเรากว่าจะได้อะไรยังคั่วเองเลย
ฮะ
เราก็ต้องคั่ว
เราเป็นคนทำอะไรเองเนาะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ๆอ้าวเห็นบอกปีนี้จะมีลูกเพิ่ม
อยากมีแต่ว่ากำลัง
อ้าวแล้วทำเองไหม
เออให้คนข้างบ้านช่วย ผัวไม่ค่อยว่าง
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆผมชอบ
เออ
เนี่ยวันนี้พอมีเจ้าของร้านมามันนั่งคุยสนุกไง
เออ
เอางี้ไม่ต้องงงเรื่องกินแล้วคุยกันทั้งวันเลยมั้ย
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยกินด้วยสิ
ต่อไปจะมีพัฒนาสูตรเพิ่มไปอีกไหมมีรสอื่นอีกไหม
กำลังคุยกันอยู่ว่าอยากจะทำเป็นน้ำใสด้วยอยากให้มีน้ำใสเพิ่มเติมแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็มีตัวต้มยำเพิ่ม
เอ่
อ๋อต้มยำแบบต้มยำ
ใช
อ
่
หมูใช่ป่ะ
ต้มเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเอาเอาสองรสชาตินี้ไปก่อน
ใช่
เอ่อ
อ่ะก็คือเท่านี้เราก็รอ
ต้มนานไหมต้มนานไหม
ต้มประมาณหนึ่งปี
เดี๋ยวสามถึงห้านาที
สามถึงห้านาทีก็พอ
ต้มต้มหนึ่งปีโทษนะถ้าเก็บไว้เองฮะ
เออ
จะมีสองเส้นมีเส้นหมี่แล้วก็มีเส้นเล็กแล้วสูตรก็จะมีเรือเข้มข้นกับเย็นตาโฟต้มยำ
อ่ะฮะ
อ่า
แล้วใครอยากทานแบบไหนอย่างที่บอกว่าก็หาท็อปปิ้งมาเพิ่มแล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปเองได้
อ่า
ใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรเงี้ยอยากใส่
เลย
มันก็จะได้
ปูอัดก็ใส่
อยากกินอะไรก็ใส่ไปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
อ้าวอาจารย์อาจารย์สวัสดีฮะ
ใช่จ้ะ ไม่ใช่
<laughs> ไม่คือมันดีตรงที่ว่าอะไรป่ะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มันสะใจอ่ะคือเวลาเราทำก๋วยเตี๋ยวเองมันจะสะใจทุกครั้งเพราะว่าเครื่องแบบที่เราชอบ
ใช่
เออเราใส่เอใช่ใช่สิ่งที่เราอยากกิน
มันก็จะใส่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเริ่มเดือดแล้วได้แล้ว
เอ้ยได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวคนชนทำไมตั้งชื่อนี้
เตี๋ยวก็คือ
ก็เขาอยู่ชลบุรีไง
เตี๋ยวคนชน
เตี๋ยวใช่เตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวเลย
ไม่แต่เขามีสแลนเนี่ยคนชน
อ่ะคนก็คือเดี๋ยวเราเป็นคนชลบุรีแต่กำเนิด ใช
อ๋อ่
โอ้ย มันดูเจ้มจนอะ แล้วอย่างนี้คือไปซื้อได้ยังไงอะ
ก็เข้าไปในที่ ไลน์ แอดนะคะมีแอดมินรอตอบอยู่ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้โหแอดมินทำงานหนักมากเลยใช่ป่ะ
เฮ้ย
โหขายดีมากจริงๆพี่
หรอ
อร่อยไม่ต้องปรุงเลยอ่ะไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเพิ่มใช่แต่แต่จริงๆถ้าคนกินแบบรสจัดนะนี้ก็เกรงใจน่าจะไม่กินเผ็ดกันจริงๆอ่ะใส่ให้หมดใน
เฮ้ย ใช่ใช่
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะชมพู่เผ็ด
เผ็ดไหมเพราะมันคั่วเองไงแล้วมันก็จะมีความหอมกระทงกระเทียม
อืมเออมันเข้มข้นนะ
รสป่ะ โอ้ตาย
อืม ดี
อุ้ยนี่ถ้าเกิดแบบว่า
เย็นตาโฟก็ดีอุ้ยเย็นตาโฟเดือดพลาดเลยค่ะ
อุ้ยเอาเย็นตาโฟมาด้วยด้วย
เย็นตาโฟหนึ่งถ้วยนะ
ได้
อุ้ย
คือโทษนะ
เย็นตาโฟ
ผมเคยกินพวกแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะที่บอกว่าเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนะสิ่งที่ผมได้รับแล้วแบบยังติดค้างคาใจว่าไม่ค่อยกล้ากินคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
มันจะได้กลิ่นไอ cinnamon อ่ะไอไอ
อ๋อใช่อบเชย
อบเชยอ่ะ
เยอะไปหน่อย
อืม
อบเชยมันจะเยอะมากเลยแต่อันเนี้ยพอดี
อืมอืม ก็กว่าจะได้สูตรนี้มาพี่เอ้ย
เฮ้ย
ปีนึงอะกว่าจะทำออกมาได้อะ
เส้นเหนียวนุ่มนะเนี่ย
เส้นก็เลือกอย่างดีด้วยค่ะอันนี้เส้นไปอยู่ที่พี่นุ้ยละอันนี้เหลือแต่น้ำกับลูกชิ้น น้ำลูกชิ้นผักพี่นุ้ยเอาเส้นมาหมดแล้ว พี่ พูดจากใจ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย คือนุ้ยจะบอกว่า ทำให้หายคิดถึงได้เลยนะถ้าเราถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเย็นตาโฟต้มยำอะ
เย็นตาโฟต้มยำใช่เพราะรสมันจะจัด
อร่อย
เฮ้ยแต่เย็นตาโฟนี่คือเอาจริงๆคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวของของชมพู่อะตรงคอนเซ็ปต์คือว่า เอาก๋วยเตี๋ยวไปกินที่บ้าน
ใช่
อืมก็คืออยากให้เขารู้สึกว่าเหมือนแบบคนไม่ได้อยู่ชลบุรีอ่ะจะขับไปชลบุรีมันก็ไกลใช่ไหมนานๆจะได้กินแต่ว่าเนี้ยเราทำเป็นห่อแบบแพ็กเกจเรียบร้อยเสิร์ฟถึงบ้าน
อ่า อ่า
ดังนั้นก็จะหิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นแล้วคนที่แบบจะไปต่างประเทศอ่ะ
อืม
ครับ
ใช่ไหมหนูมีลูกค้าที่เป็นคนไทยที่ไปเรียนที่นู่นอ่ะแล้วก็คนที่จะบินไปต่างประเทศพกไปแล้วเขา
พกไปเลย
อ่า
แบบเขาไลน์กลับมาทำรีวิวกลับมาแล้วบอกว่าหายยากมากคุณชมพู่บางทีมันคิดถึงรสชาติคนไทยอ่ะ
หายคิดถึงหายคิดถึง
ใช่
ใช่ใช่
อืม
นี่ขายไปกี่ประเทศแล้วครับ
ขายไปตอนนี้ก็มีฮ่องกงฮ่องกงก็เป็นมีตัวแทนแล้วฮ่องกง
อืม
อุ้ยมีตัวแทนเลยเหรอ
สิงคโปร์ เดนมาร์กอังกฤษ
อืม
ใช่ค่ะกำลังทยอยเรื่อยๆตอนนี้ก็รับตัวแทนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ถ้า
ดีอ่ะ อ่ะ
อ่า
ใครสนใจก็สามารถ ไลน์ แอดนะคะแอดแปดแปดแปด เอ็น ดี นะแปดแปดแปด เอ็น ดี หรือว่าเข้าไปที่เพจเตี๋ยวคนชนบายชมพู่ก่อนบ่ายก็ได้ค่ะ
อร่อยจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากทำก๋วยเตี๋ยวทานที่บ้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเลยแล้วก็
ค่ะ
ใช่
รสชาติดีนะครับก็อยากจะฝากสนับสนุนเขาด้วยนะครับ